Okay, she got, she gone every single night. And I don't mind,
สวัสดีครับผม เราอยู่ในรายการ อยู่ด่านที่สามแล้ว ว้าว น่าสนใจดีนี่ ก็ผมมาได้ด่านทะเลทรายครับพี่น้อง คือผมฝึกเล่นปิ้ว ปิ้ว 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 โอเค ตายละ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเตรียมก่อน ผมได้ตัวดีแล้วครับพี่น้อง ว้าว ดูการโจมตีรูปแบบ ใหม่นะ พี่น้อง ยิงสองลูก ปิ้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ผมเจอตัวอะไรบางอย่าง อ๋อ มันจะมาทางด้านหลังนี่เอง หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ระเบิดเวลา โอ้ได้อะไรเนี่ย เหรียญ สายฟ้า ไอตัวนี้ เฮ้ย ซอมบี้เต้นรำ โอ้โห มันมีนักเปียโน นี่มันจะ ว่าคืออะไร ตึง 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 อันนี้มันโจโจ้ ดูสิ เปียโน ซอมบี้เปียโน แก แกคือ แกคือโจลูโน่สินะ โจลูโน่โจบาน่า เขาตายแล้ว ผมได้อะไรไม่รู้อะครับพี่น้อง ผมได้อะไรไม่รู้ ดูสิ ผมได้จากอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ ผมได้ตัวใหม่ละ โอเคครับพี่นก เดี๋ยวผมวางตัวนี้ก่อนครับพี่นก ผม ผมจำ น่าจะเป็นตด เป็นตดหรือเปล่าอะครับ อืม มันคือตดเหรอ ปิ้ว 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 เอ๊ะ ตดปูด โอ้ท่านผู้ชม ซอมบี้ตัวใหม่ก็มา เอ้า เมื่อกี้ตัวยาวเป็นตัวใหญ่อยู่เลย เฮ้ย หลอก โกหก แกมันโกหก ฟิวฟิว ระเบิดเวลาอ้าโอเค ผมดูแทบไม่ตายแล้ว โอ้แยกล่างผมได้ที่ตีฟรี ว้าว ผมได้วานัท ตัวตัวใหญ่ละ ป้องกันเล็กใน ห้ามใช้เกิน เกินสองพัน แถมก็คือห้ามพังอีกด้วย ห้ามไม่พังสักตัว ดูความยากเต็มร้อย แถมวอลนัทยักษ์ ก็มา มาเป็นกิโล โอ้หนังหมา หนังหมา ได้นี่จนได้ เอ่อ พี่น้อง โอ้ยได้ยากมากแพ้ตั้งสองสามรอบ เต้ แตงโมฮิเต้
ห้าร้อยเหรอ
ใช่ โอเค ซอมบี้ ซอมบี้มาแล้วครับพี่น้องไฟครั้งแรกอ่ะ โอ้ ไปอยู่ดี อยู่ดี ไว้ยศ เรืออยู่โอ้โห มันไม่หนักเหรอ มีกระทิงอยู่ด้านหลัง เขาเสียวตูด หยุด แตงโมฮิเต้
แบบนี้ก็พันด้วยต้องใช้สีนี้ดูสิ
ไม่นะ ไม่ ฮิเต้ อยู่ตรงนี้ หยุดคุณด็อกเตอร์คนบ้า อยู่ตรงนี้ หยุด ฉันบอกให้หยุดไง อยู่ตรงนี้ มาหยุด หยุด แมว โอเคหลบทัน ไม่ โอ้โหแมว เออหลบหลบโอ้โหไม่ โอ้
อืมแบบนี้ดูนี่สิ พัดมันจนกลายเป็นกระจุกไปเลย
หยุดดูดิ ฉันบอกว่าหยุดไง หยุดดูดิ หยุด ฉันบอกว่าหยุด ไม่หยุดก็ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งทิ้งขว้างเป็นของไม่มีค่า คนจนรวยไม่มาก คนจนอันนี้มันมุก หยุดฆ่าไม่ได้ตายขอร้องฆ่าไม่ได้ตายขอร้องฆ่าไม่ได้ตาย
แม่ นี่มันรวมกันมันกระจุกมาก
ฆ่าไม่ได้ตาย ขอร้องเฮ้ยนี่มันเปียโน คุณคุณ โจโจ้
ตื่นตื่
ตึงตึง
นตื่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 น
ตึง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  ตึง
ตื่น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 
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดแกตายแน่ เจ้าผีร้าย แกทำให้ฉันดูแย่ หยุด
แม่มันชนะเมื่อไหร่อ่ะ
ปลาให้หยุดหยุดให้ปลา อย่า
นะทีนี้ก็รอมันมาโดนระเบิด
สายฟ้าแสนโวล
ไม่นะ
แกไม่มีสิทธิ์ ก็แกไม่มีสิทธิ์
ตื่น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 
อย่า
ไปที่พัน
ไม่ ไม่ที่สะสมตั้งนาน ไม่นะ ปล่อยมันเลย อย่า
ตื่น มันเนี่ยมันลงกับมันกระจุก
อย่า พลังเร่งความเร็วที่คาด อย่า
แพ้เขาจะแพ้แล้วโอ้มันลงคะแนน
เฮ้ยนี่มันซอมบี้ยักษ์ในตำนานแกไม่มีสิทธิ์ ก็แก
พัดไปก่อนพัดไปก่อนพัดไปก่อน
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่นี่ รู้ไหมฉันเกลียดแก โอ้ โอ้ ตูมปิ้ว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  ฆ่ามัน
เอาเฮ้ยอย่างนี้ก็หายหมดสิ
ฆ่ามันให้ตาย อาบิดซ้ายคาด หยุด ฉันยอมให้หยุดไง สายเบรกที่คาด
มานี่เดิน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  เฮ้ย
กด ไป ซอมบี้มีหน้าที่ฆ่าอย่างเดียว เฮ้ยไม่นะ แก ไม่ ไม่นะ โอ้เฮือ เราเตรียมพร้อมต่อสู้ สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายเป็นคนสุดท้ายก็ลง อันนี้มันเพลงบัลอะไรนะเพลงบันเทิงเพลงนั้นดีกว่า
โอ้
หยุดฉันบอกให้หยุดไง
เข้า
ข้าไม่หยุด
คอ
ข้าไม่หยุดหรอกอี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  คิดว่าแกเก่งหรือไงแกไม่มีสิทธิ์ ก็แกไม่มีสิทธิ์
มันนี่พัดไปพัด
แก ก็แกไม่
มันนี่ไอ้เขาจะพัดไปโดนระเบิด
แกไม่มีสิทธิ์
โอ้
จะมาทำอะไรแบบนี้ Baby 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 โอ้ย อ้าฮ่าฮ่าฮ่าด็อกเตอร์สเตรน
ตายเลย
ตายไปแล้ว
อู้
อย่าง โอ้โห ไม่พูดมากว่ะ ไม่อย่าหนี เจ้าด็อกเตอร์จะหนีไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่าอาจจะหนีแกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนี โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย